สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดได้มาอัปเดตที่ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาอีกแล้วกับเรือด่วน พามาดูวิวเฉยๆนะครับผมมาดูวิวแต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากเลยไม่มีที่นั่งเลยแอดต้องยืนเอาอย่างเดียวอะ แน่นเลยข้างล่างก็แน่นข้างบนก็แน่นแต่ว่าข้างล่างนี่มันเป็นแอร์เนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราก็อยากจะดูวิวข้างบนอะ มาบ่อยๆก็ไม่เบื่อนะล่องเรือเนี้ยวันนี้มาอัปเดตดูจำนวนนักท่องเที่ยวทุกคนต้องยืนขนาดว่าอยู่ตากแดดยืนตากแดดกันเพื่อที่จะดูวิวอ่ะ ดูซิตรงท่าน้ำราชวงศ์ท่าน้ำราชวงศ์จะมีคนขึ้นอีกไหม ส่วนใหญ่จะมีคนขึ้นน้อยคนที่จะลงเพราะว่าเขาจะเดินทางไปเที่ยววัดพระแก้ว วัดอรุณกัน รอดูที่จะจังหวะที่จะขึ้นวัดอรุณ อีกทีหนึ่งว่าจะเยอะขนาดไหนทั้งคนขึ้นคนลงอ่ะ ทุกคนรอดูตรงนี้นะว่าตรงท่าน้ำราชวงศ์จะมีคนลงเยอะไหมแต่ มาแล้วชนะไทม์มาแล้วคนเรียกแล้ว โอ้โหคนเยอะมากเยอะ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 แน่นถึงวันแน่นเป็นช่วงเวลาถ้าใครจะมาเที่ยวจริงๆต้องมารอบแรกๆอะถึงจะ คนจะไม่ค่อยเยอะแต่นี่ถือว่า ก็รอบแรกๆแล้วนะเนี่ย <laughs> หลังปีใหม่หรือหลังคริสต์มาสมานี่คนเที่ยวเยอะ โอ้นี่ท่าน้ำราชวงศ์ คนน้อยคนขึ้นน้อยก็ยังชั่วหน่อย ดูความแตกต่างระหว่างเรือธรรมดากับเรือที่สำหรับบริการนักท่องเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน ดู18 มกราคม 2568 ครับวันนี้ โอ้โห เชื่อไหมทั้งวันเป็นแบบนี้นะครับผมจำนวนนักท่องเที่ยวที่ขึ้นเรือเนี่ยทั้งวันเป็นแบบนี้ราคาไม่ได้แพงแล้วทำได้ยังไงอะเมืองไทยเนี่ยทำได้ยังไงโอ้พานักท่องเที่ยวเที่ยวด้วยราคาแบบว่าแบบ น้ำเปล่า4 ขวดอะ <laughs> นี่ก็คือเบื้องหลังความสะอาดของแม่น้ำเจ้าพระยาครับดู เรือเก็บกวาดขยะที่จอดอยู่เรียงตรงนี้เราจะติดกับแม่น้ำติดกับสะพานพระปกเกล้าสะพานพุทธ นี่ไงที่เขาเรียกว่าเป็นสวนลอยฟ้าอยู่ตรงนี้หลังจากสะพานพระปกเกล้าเนี่ย ค่ำๆมาเถอะ คนเต็มเลย และนี้ก็จะเป็นสะพานพุทธ อีกสะพานหนึ่งที่อยู่ติดกัน ดูเห็นจำนวนนักท่องเที่ยวขนาดนี้อยู่บนเรือเต็มขนาดนี้ล้นที่นั่งอะล้นที่นั่งต้องใช้ว่าล้นที่นั่ง หลายๆคนก็ต้องจำเป็นต้องยืนบนข้างบนกับไปยืนข้างล่างดีกว่าเพราะมันเย็น วัดอรุณมาก็โล่งเลยครับผมมีที่นั่งเยอะ
ท่าเรือต่อไป ท่าช้าง
ท่าช้างถ้าป้ายต่อหน้าท่าต่อหน้าเราก็จะได้ ลงจากเรือแล้ว
พระบรมมหาราชวังและวัดกรุงเทพ
ถึงแล้วถึงเรียบร้อยเลยครับท่าช้าง
ท่าเรือ กรุณาเตรียมตัวรอ
ล่ะ
ด้านท้ายเรือ ท่าช้าง
ขอบคุณมากครับ
ท่าช้าง